สวัสดีค่ะ วิธีลวกเส้นเล็ก ลวกเส้นเล็กยังไงไม่ให้จับตัวกันเป็นก้อน และอยู่ได้หลายวัน ไม่ต้องแช่เย็น ไม่เสียง่าย สามารถเอาไปทำได้หลากหลายเมนู เช่นผัดไทย ก๋วยเตี๋ยว ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เส้นที่เราใช้วันนี้ เตรียมเส้นมาใส่ภาชนะเลยนะคะ ที่เราจะใช้ลวก ต้มน้ำให้เดือดแล้วปิดไฟค่ะ ลวกเป็นเวลาหนึ่งนาทีโดยประมาณ เส้นจะสะอาดลดกลิ่นแป้งได้มากเลยค่ะ จับดูด้วยนะคะว่าเส้นนุ่มหรือยัง ถ้าเส้นนุ่มแล้วก็เป็นใช้ได้เลยค่ะ ครบหนึ่งนาทีเทน้ำร้อนออกค่ะ แล้วล้างด้วยน้ำเย็น เทใส่ภาชนะค่ะ แล้วเราจะมาดึงเส้นกันค่ะ ดึงเส้นออกเพื่อไม่ให้เขาจับตัวกันเป็นก้อนค่ะ หลังจากนั้นใส่น้ำมันพืชค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันด้วยน้ำมัน เพื่อเวลาเราใช้เส้น เส้นจะได้ไม่ติดกันแล้วเราก็จะได้ทำอาหารได้ง่ายๆค่ะ วิธีนี้จะเก็บเส้นได้หลายวัน ไม่ต้องแช่เย็น ไม่เสียง่าย เส้นจะเหนียวนุ่มอร่อยมากๆค่ะ เก็บไว้ด้านนอก โดยไม่ต้องแช่ตู้เย็นได้เลยค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมและเป็นกำลังใจให้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ลาไปเพียงแค่นี้ สวัสดีค่ะ